สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุดิน <coughs> มังกรพฤษภกันย์นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> ทำให้เสียงแหบ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค แจ้งนิดหนึ่ง วันเสาร์อาทิตย์ที่สองแล้วก็สาม นะจ๊ะ ยังมีคิวว่างอยู่ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับอลิสาก็สามารถจองคิว กับทางพี่น้ำปั่นได้เลย ก็แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้เพื่อเช็คคิวนะจ๊ะ โอเค มา มาดูค่ะว่าชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะมา Page of Pentacles ค่ะ เด็กถือเหรียญ Five of Wands ห้าไม้เท้า Ace of Wands ค่ะ แปดไม้เท้า The Judgment Three of Wands สามไม้เท้า โอเค สำหรับนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ คนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยจะเป็นชาวลัคนาราศี ธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอ่อ จากสภาพแล้วเนี่ย ช่วงที่ผ่านมา มันมีในเรื่องของความขัดแย้งหรือบางทีตัวคุณก็เหมือนกันนะ มันมีการแบบว่า เหมือนทะเลาะกับตัวเองหรือเปล่า หรือมันมีความขัดแย้งอะไรกับตัวเองหรือเปล่าในเรื่องของการที่แบบ เอ๊ะ กูควรจะสื่อสารอะไรยังไงดี กูควรทักเขาไปไหม กูควรคุยเขาไปไหม หรือเรามีความรอคอยอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าแบบว่า เอ๊ะ บทสรุปแล้วเนี่ย กูจะได้รับคำตอบอะไรไหมวะ แม่งจะจะติดต่ออะไรกูกลับมาไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนที่นึกถึงเนี่ยจะมีความขัดแย้งอะไรกันอยู่ แล้วก็เหมือนต่างคนต่างนิ่ง แต่จริงๆแล้วก็คืออยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีโอกาสให้ได้คุยหรืออะไรอย่างงี้ คือมันเหมือนจริงๆอ่ะ คุณรู้สึกว่า มันจะมีโอกาสอีกไหมวะ ที่จะแบบว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมันจะได้กลับมา แต่แบบ เราก็ทะเลาะกันเยอะนะเราก็มีความแบบว่าไม่พอใจอะไรกัน มันก็มีความแบบว่าวุ่นวายจิตวุ่นวายใจอะไรกันอยู่ แล้วเธอก็คงไม่ได้อยากคุยอะไรกับฉัน แต่เธอก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรฉันมาเลย แต่ฉันก็ยังคอยดูเธออยู่ แต่ผลของการกระทำฉันก็ไม่รู้มันจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือมันดูแบบเหมือนเรารออย่างเดียวว่า มองดูอยู่ไกลว่า อีฝั่งนั้นน่ะ มันจะรู้สึกยังไง มันจะทักกูไหม หรืออะไรยังไงดี คือ คือบางทีมันมันดูแบบ เราก็อยากให้มีโอกาสในการที่จะพูดคุยนะ แต่เราก็ดูแบบ เราก็ดูรอที่จะคุยกับเขาแต่แต่เราไม่คุยไงคือเหมือนว่าว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปคุยกับเขาก่อนอะไรเงี้ย ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ มัน มันเกิดดราม่าดาใจของการเล่นใหญ่อะไรไปอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนประมาณว่า อยากมีโอกาสในในเรื่องนี้สักอีกสักครั้งหนึ่งแบบว่า ทะเลาะกันขนาดนี้มีความไม่เข้าใจขนาดนี้มันจะไม่ได้คุยกันเชียวหรอมันมันจะมันจะติ๊กกันไปจริงๆหรอนิ่งจริงใช่ไหมอะไรก็มันมันดูข้ามกวนบางอย่างอะคุณอธิบายมาเอ่อคนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์นึกถึงนะช่วงที่ผ่านมาเป็นไงมา King of Cup อือฮึ อย่างอะ ราชาถือถ้วย Ace of Cup ค่ะหนึ่งถ้วย The Star Seven of Pentacles ค่ะเจ็ดเหรียญ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า นี่อีกคนนึง มันจะอะไรก็ไม่รู้คือมันเหมือนต่างฝ่ายต่างดูแบบไม่ค่อยกล้าค่ะ แต่บางทีตัวคนคนนี้ไอ้สมมติว่าเขายังมีความรู้สึกหรือยังมีความแคร์อะไรในตัวคุณอยู่ แต่เขาก็สัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะมีมีการปิดกั้นหรือเขารู้สึกได้ว่ามันเหมือน เหมือนเขาต้องพยายามหรือว่ามันมีการต่อสู้มีการปะทะอะไรกันอยู่ซึ่งเขา เขาเขาเหมือนมาคิดอะไรบางอย่างกับ กับชีวิตของเขาหรือความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีต่อกันว่าแบบว่า อืม มันทำไมมันเป็นอย่างนี้วะหรือแบบว่าทำไมที่ผ่านมามันมันเกิดจากอะไรทำไมฉันถึงทำอย่างนี้บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนแบบ ดู ดูนุ่มนิ่มหรือไม่ค่อยมีความกล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างซึ่งในความไม่กล้าตัดสินใจอะไรของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีปัญหากัน แล้วพอเขาเรียกอะไรมันมันมันขาดการ มันมันขาดการกล้าเผชิญหน้ามันมันขาดการ ชัดเจนหรือเด็ดขาดอะสิคืออ้อแอก็คืออ้อแอเซนซิทีฟอะไรสุดแต่รู้สึกไหมก็รู้สึกแต่มันรู้สึกแบบอ้อแอ ไอ้นี่มันดูแบบเหมือนมานั่งคิดพิจารณาเลยในความสัมพันธ์แบบน่าซึมเศร้าแบบว่าเอ้ยตอนนี้ฉันแบบว่าโดนปฏิเสธหรือว่าความสัมพันธ์นี้มันดูยากแล้วนะเพราะว่ามันมันมีความแบบว่าขัดแย้งไม่ได้เปิดใจไม่ได้เปิดโอกาสอะไรขนาดนั้นแต่ฉันก็แบบว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการได้รับการให้อภัยอะไรอยู่จริงๆตัวคนคนนี้อยากจะมีการเริ่มต้นความรักอะไรใหม่กับคุณขอเพียงแค่แบบว่ามันจะมีการ ให้อภัยกันและกัน กลับมาดีอะไรกันใหม่ได้ไหมแต่เขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกเพราะว่าไอ้ที่ก่อนที่จะห่างกันไปมันเกิดความไม่เข้าใจอะไรกันอยู่ ชิบหายแล้วอืม แล้วไงอ่ะ มันแล้วใจสิ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ในช่วงของเดือนธันวาคมหกเป็นไงมา Ten of Wands สิบไม้เท้าอ่ะ อุ๊ย Ten of Cups สิบถ้วย The Magician นะคะ The Lover Six of Cups หกถ้วย คือฉันไม่แน่ใจว่าอย่าง ชาวธาตุดินน่ะ อืม คุณอยากได้เขาอยู่ไหม คือมันมันมันก็ดูมีความอยากได้ แต่ก็ เอ่อ ให้สักรู้สึกว่าตัวคุณเองค่อนข้างจะมีความแบบ เหมือนอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการ หรือ คุณอยากจะมีความ control อะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือพยายามจะทำอะไรให้แม่งดูยากๆเพื่อให้ได้มีการกลับมากันเนี่ยแหละ คือ พูดไงดีวะ คือมันเหมือนแบบว่า สถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะดูยากในการที่จะสื่อสารอะไรกันนะ แต่จริงๆแล้วใจคุณก็ยัง ยังอยากมีคนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ หรืออยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมา เลยทำให้แม่งดูลำบากลำบากเพื่อให้แม่งดูอยากกลับมา อะไร อะไรสักอย่างหนึ่งอะคุณอะ คือ สถานการณ์ความรักของคุณนะ ในเดือนธันวาคมอะ สมมติว่ามันมีโอกาสที่จะได้มีการ comeback อะไรบางอย่างนะ comeback ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีการแบบ ได้รับ อืม การขอโอกาส หรือมีคนอยากจะมาง้อขอคืนดีคุณ ด้วยความรักความรู้สึกที่เขาก็ยังมีต่อคุณอยู่ สิบไม้เท้าเกิดขึ้นนั่นแปลว่าตัวคุณเองต่อให้ความสัมพันธ์มันดูยากลำบากแค่ไหน แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากนะ บางทีเราไม่ได้คุยกันนะ แต่สมมติว่าคุณไม่ได้ละทิ้ง คุณไม่ได้ปล่อยอะ หนักขนาดไหน ยากขนาดไหน คุณก็ยังสามารถที่จะประคับประคองหรือก็แบกมันไว้อยู่ เพราะว่าอะไร สิ่งที่เราต้องการคือสิบถ้วย เราพยายามอย่างหนักมาก เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์อย่างที่เราต้องการก็คือ การที่เรากับเขาได้คอมมิตกัน การที่เรากับเขาได้มามีความสุขอะไรร่วมกัน The Magician เกิดขึ้นมาเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องการที่จะทำมันอะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณจะต้องทำมันให้ได้ คุณจะทำมันให้ได้อะไรเงี้ย แล้ว แล้วมันก็มีการที่แบบว่า ได้มีการกลับมาจริงๆ เพราะว่า คือมัน ในสองว่าคุณกับเขามันค่อนข้างจะรู้สึกอะไรกันเยอะค่ะ แต่ แต่ด้วยเหตุที่ มันมีความขัดแย้งหรือมีความไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างอะ มัน มันเป็นอะไรที่ ที่เทียบเท่ากับความรักที่คุณกับเขามีกันไม่ได้อะ แต่ แต่คือมันก็เงียบนะ คือแต่ แต่พอเอาเข้าจริงๆอะ ไอการห่างหายของคุณกับเขาอะ มันไม่ใช่จุดจบอะ เพราะว่ามันมีความต้องการกันและกันไง อืม ไหนดูซิ เหนื่อยแต่เราก็สู้อะ คือฉันรู้สึกว่าบางทีมัน มันเหมือนจิตวิทยาบางอย่างที่ ให้ห่างกันบ้าง เพื่อจะรอดูพฤติกรรมของอีตัวนู้นว่าแบบว่ามึงจะยังไงกับกูมึงจะรู้สึกอะไรกับกูไหมอะไรเงี้ยคือคือต่อให้เราจะอาจจะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าเขาจะจะกล้าที่จะทำอะไรกับเราไหมแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีการวัดกันไปว่าแบบว่าเออกูก็พอเขาเลยแล้วกูก็เหนื่อยมากับมึงขนาดเนี้ยกูก็เต็มที่กับมึงขนาดเนี้ย กูอยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะคิดเหมือนกูไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันมันมีความแบบ เออนิดนึงอะ ทำสิ่งหนึ่ง เพื่อไปกระทบอีกสิ่งหนึ่งหรือว่า คือมันจะได้เป็นการพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ เออตัดสินใจว่าเออกูถูกเนาะอะไรเงี้ยกูยังรู้สึกกับมึงด้วยเนาะอะไรเงี้ย ธาตุดิน <laughs> ปากแข็ง รักเขาก็บอกเนาะเออรักเขาก็บอกไป ดึงดราม่าทำไมก่อนอ่ะดูสิ คนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์นึกถึงอ่าในช่วงของเดือนธันวาคมหกหกสถานการณ์ความรักของเขาเป็นไงมา <coughs> Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า King of Swords ราชาถือดาบ Five of Wands ห้าไม้เท้า Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า คุณเข้าใจ feel ปะคือการที่แบบว่า พอมันนิ่งๆหายอะไรกันไปอ่ะ อีโก้มันจะเริ่มเกาะกินหรือว่าบางทีด้วยความที่สร้าง character ของความเย็นชาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนประมาณว่ามันก็ต้องเอาให้รอดอ่ะมันก็ต้องแบบเฮ้ย มันจะมาแบบ เข้าหากันในแบบอ้อแอ้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ฉันเองก็ไม่พอใจเหมือนกันอย่างเงี้ยความที่เราขัดใจแต่เธอก็ยังทำตัวแบบ happy ดีดา จิกกี้อะไรบางเฮ้ยคือสังก็รู้สึกว่าบางทีตัวของคนเนี้ยเหมือนเขาจะดูพยายามทำแบบไม่รู้สึกอะไรนะหรือพยายามทำตัวที่จะนิ่งๆอ่ะแต่บางทีอ่ะคืออาจจะรู้สึกว่าตัวชาวธาตุดินอ่ะ นอกจากคุณจะรู้สึกอะไรกับเขาอยู่หรือคุณยังแบกความสัมพันธ์อะไรไว้อยู่ แต่คือไอ้สักรู้สึกว่าภายนอกของคุณอ่ะ คุณก็พอตัวมันเหมือนว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือคุณเป็นคนที่ยังมีอิทธิพลอะไรกับเขาอยู่ซึ่งอีนี่มันก็จะตีกับตัวเองที่ว่า นี่ฉันควรจะเข้าหาอะไรเขาดีไหมคือการที่แบบว่าฉันไม่ได้อยู่ใกล้เขาหรือฉันไม่ได้คุยกับเขาแล้ว แล้วเขาแซบขนาดเนี้ยแล้วจะถ้าคนอื่นคาบเขาไปแดกแล้วฉันจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอ่ะคือเขาอาจจะมีความแบบโลเลเซนซิทีฟมีความอ้อแออ่อนไหวอะไรบางอย่างแต่พอมาในช่วงเดือนนี้คือเหมือน เหมือนเขาจะมีความแข็งขึ้นนะคะไม่รู้อะไรแข็งแต่แบบไม่ใช่ไม่ดีเหมือนว่ามันจะมีความใจแข็งมันจะมีความแบบว่าเหมือนจะดูนิ่งๆอะไรมากขึ้นแต่ไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันเริ่มจะตีกับตัวเองแล้วว่าตัวเขาเองอ่ะจะจะรู้สึกอะไรกับคุณไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเขาควรจะตีนิ่งหรือควรจะแบบว่าไม่อะไรกับคุณไปเลยแบบว่าก็เชิดๆไปเลยแต่จริงๆแล้วอิทธิพลของคุณมันยังมี มากอยู่กับเขา สรุปแล้วไอเนี้ยแม่งก็จะมีการเริ่มต้นหรือว่าอยู่ดีก็เข้าหาหรือ take action อะไรกับคุณเหมือนมันมีการตัดสินใจที่แน่นอนมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ดูแบบ ห่วงคิดถึงแต่ไม่ทำอาหารเลยนะแต่ ฉันก็มีการ เธอกันฉันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอในเดือนนี้มันจะมีความแบบแกร่งอ่ะมันจะมีความแบบ strong มากขึ้นทางความรู้สึกและเหมือนตัดสินใจที่จะทำอะไรให้แม่งแบบ พังอาจออกมาได้มากมากขึ้นกูก็พูดอะไรอ่ะพังอาจอะไรอีกแล้ว จริงๆนะ ความแซ่บของธาตุดินน่ะเป็นเหตุสังเกตได้รู้ปะเนี่ยเรามันแซ่บไฟลุกใส่บิกินี่อะไรขนาดนี้คืออะไรก่อนแสดงว่าเดือนเนี้ยชาวธาตุดินคุณนี่แม่งแบบ มันมีความพราวมันมีความแบบ สีใสไร้เดียงสามีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้ไอ้นี่ยังไงก็ต้องแบบต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ให้คุณได้รับรู้ว่าเฮ้ย ใครอย่าเอาใครเอาคุณไปแดกนะไม่ได้นะเขายอมไม่ได้เลย ไปดูซิ อ่า ไพ่อย่าบอกแนะนำอะไรชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์นะมา อ่า Four Pentacles สี่เหรียญ The Chariot Ace of Swords แปดดาบ Passion นะคะ Goodbye Separation Success If you believe No need to worry อือหือ เอาจริงๆปะ สถานการณ์มันเหมือนจะแบบว่า งองแงไม่เข้าใจกันแล้วก็แบบเออออกมาแม่งเลยหรืออะไรเงี้ยคือคือไอ้สักแค่รู้สึกว่า อืมมันไม่ใช่ feel ที่แบบว่า อย่ามายุ่งกับฉันหรือหรือพูดกันตรงๆว่าเราเลิกกันเถอะหรืออะไรขนาดนั้นนะ หรือแบบว่าอย่าติดต่อเลยฉันมามันเป็น feel แบบคุยกันแม่งไม่รู้เรื่องพอคุยกันไม่รู้เรื่องเสร็จใช้ความเงียบใช้ความตัดจบใช้ความบล็อกการติดต่ออะไรเงี้ย เป็นหลักเออมันเป็นสาเหตุคือมาในแนวนี้ ซึ่งมันเกิดความห่างไอ้พอความห่างหรือแยกย้ายอะไรเนี่ยมันทำให้เกิดแปดดาบที่มันเกิดความรู้สึกอึดอัดมันไม่ใช่ออกมาห่างๆแล้วแม่งดูปล่อยโล่งแต่มันเป็น feel ประมาณว่าแยกกันแล้วมันรู้สึกว่าอึดอัดมันรู้สึกว่า มันดูไม่ มันดูไม่ได้คำตอบจากการออกมาค่ะคือหรือหรือเขาเรียกอะไรวะมันเหมือนประมาณว่าออกมาด้วยความ อึดอัด ความไม่เคลียร์ ในปัญหาที่เกิดขึ้นหรือออกมาโดยที่ ยังปัญหายังไม่ได้ถูกการแก้ไขว่ามันควรจะเป็นยังไง ออกมากันแบบดื้อๆโอเคมันก็เลยเป็นจังหวะหรือว่าตอนเนี้ยมันเริ่มมีอารมณ์สองแง่สองง่ามที่แบบว่าตัวเราเองจะรู้สึกว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์นี้มันคือการจากลามันคือการกู๊ดบายออกมาจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่ก็บอกว่าเฮ้ย มันก็ no need to worry ปะคือมันก็ยังไม่ต้องแบบเฮ้ยอย่าไปกังวลเลยเยอะ if you believe ถ้าคุณจะเชื่อนะ จริงๆแล้วอ่ะมันยังมีความห่วงหาอาทรมันยังมีความครอบครองกันและกันมันยังมีความรู้สึกหวงแล้วก็ยังอยากที่จะมีอะไรกันอยู่ อุ้ยมีอะไรกันอยู่เอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้ว มีความสัมพันธ์กันอยู่ เพราะอะไร มันมี passion passion แรงเติบนะคะ การที่นอนอยู่ตรงกองกุหลาบอะไรในแง่นี้ คือมันมีความโหยหาอะไรกันพอสมควร แล้วมันจะมีความรู้สึกที่ ดูอยากจะมีกันและกันหรือว่า ความรู้สึกโรแมนติกมันเยอะมากจริงๆ แล้ว success เกิดขึ้นนั่นแปลว่า ไม่รู้อะทะเลาะอะไรกันไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรกัน แต่ความรู้สึกที่มีต่อกันแม่งเยอะมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ได้กลับมาแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้จบหรอก มันแค่ห่างกันไป แต่พอไอตอนห่างนี่แหละ มันเป็นอารมณ์มาว่ากูทำตัวไม่ถูก กูไม่รู้จะคุยอะไรยังไงทั้งที่กูก็รู้สึกอยู่ แต่จริงๆแล้วมันมีความห่วง มันมีความแบบว่ายังมีกันและกัน หรือว่ายังยึด อยู่ในความรู้สึกของกันและกันอยู่ ซึ่ง success เกิดขึ้นนั่นแปลว่ามันก็สำเร็จดิ เพราะความรู้สึกมันก็ชนะกับ กับเหตุการณ์ที่ไม่ดีได้อะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวดูสิ มาดูว่าความจากเขาถึงธาตุดิน มา ภายในตัวคุณฉันจะยังคงอยู่และจะอยู่เสมอไป ฉันเสียใจนะที่ฉันรักษาสัญญาไว้ไม่ได้ ฉันต้องการติดต่อคุณจริงนะแต่ฉันคิดว่าไม่ควรทำอย่างนั้น เดี๋ยวมึงก็ติดต่อค่ะ ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย ฉันแค่หยุดแสดงมันออกมา มึงคิดเหรอ ว่าการที่เขาเป็นควีนถือไม้เท้าเขาแซ่บขนาดเนี้ยยังไงมึงก็ดิ้นไม่หลุด ความห่างไกลมีเหตุผลที่จะทำให้เรารักกันมากขึ้น หึไอ้สับพูดผิดเหรอ ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น เออ ก็คือ เขาอยากจะบอกคุณนะว่าภายในตัวคุณนะเขาจะยังคงอยู่นะ แล้วก็จะอยู่เสมอไป อย่างที่บอกนะ passion มันแรงอะความรู้สึกอะมันไม่ได้ออกมาเพราะว่าหมดรัก มันไม่ได้ออกมาเพราะว่า จะไปเจอใครใหม่หรือแบบว่า มีอะไรเข้ามาแล้วทำให้ฉันต้องไปในจุดจุดนั้น มันเป็น feel มาว่าคุณกับเขาอะแม่งไม่เข้าใจกันเอง แล้วก็เลือกที่จะตัดออกมา แต่ลืมไปว่ายังรักกันอยู่ไหมเออแต่มันมีเรื่องของอารมณ์หรือว่าความไม่เข้าใจกันอะพอไม่เข้าใจกันก็คือไม่คุยไง ก็เลยแบบไอ้ไม่ได้อะไรแต่เขาจะบอกว่าก็ภายในตัวคุณเขายังคงอยู่นะแล้วก็จะอยู่เสมอไปเขายังรู้สึกอยู่เขาไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ไงเขาอะเสียใจนะที่รักษาสัญญาไว้ไม่ได้ กรณีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาให้คำสัญญาอะไรกับคุณบ้างนะว่าแบบว่า เอ๊ะเขาจะอยู่คุณตลอดไป เอ๊ะเราจะทำนู่นทำนี้ด้วยกัน เอ๊ะเดี๋ยวพอถึงนะ เวลานั้นเดี๋ยวเราไปนู่นนี่นั่นกันอะ ต่างๆ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็เขาจะบอกว่าเขาต้องการติดต่อคุณจริงนะ แต่ก็คิดว่าไม่ควรทำอย่างนั้นหรอก ก็โอเค พอมีการห่างเหินกันไปอย่างที่บอกไปดาบเกิดขึ้นคือมันมันเหมือนมันมีความทำตัวไม่ถูก มันมีความอึดอัด มันมีความแบบว่าหาทางออกกับจุดๆนี้ไม่ได้ เพราะเขาก็มีความกลัวที่ว่าการเข้าหาคุณแล้วถ้าคุณกันอะไรเขาอีกเนี่ยมันจะสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับเขาขนาดไหนเงี้ย ก็อยากจะติดต่อแต่ก็แบบว่าเอ้ยไม่ควรทำอย่างนั้นหรอก เดี๋ยวคุณก็งอแง เดี๋ยวคุณก็โวยวาย เดี๋ยวคุณไม่คุยอะไรกับเขา เขาก็ยิ่งเจ็บไปอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะไม่เคยหยุดรักคุณเลยนะ เขาแค่หยุดแสดงมันออกมา ก็อย่างที่บอกการที่ห่างเหินกันไป การที่เขานิ่งบ้าง ทำตัวเฉยชาบ้าง ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณ เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิม เหมือนที่เขาจะรู้สึกเนี่ยแหละ เขาแค่หยุดแสดงมันออกมา แล้วความห่างไกลคุณกับเขาเนี่ยต่างชาติกันเหรอ หรือไง หรืออยู่ไกลกัน อยู่พื้นที่ที่ค่อนข้างห่างกัน เขาก็บอกว่าความห่างไกลเนี่ยมันทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น หรือการที่คุณกับเขาแยกกันไม่คุยกันเลย อยู่ใกล้กันก็ได้ แต่แยกกันไม่คุยกันเลยอะ โอเค ไอ้ความนิ่ง ความไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ย มันเกิดความห่างแล้ว แต่มันก็ทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น เพราะว่าห่างกันเราก็ยังรักกันอยู่ ไง พิสูจน์ใจกันขั้นสุดอะเออ โอเค เดี๋ยวดูซิ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวกอง <laughs> ขอโทษ อ๋อ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ มาราศีเมษธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู วีนัสราศีตุล คาปิคอนมังกร สกิทเรียธนูขออีกใบได้ปะ พลูโตพิจิก อ่า พิจิก เมษสิงห์ธนู ตุลมังกร โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจซะด้วย ใครที่ซื้อ Super Thanks ให้ใส่ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย